นี่บ้านหนองสร้างไพรมีหมอกเต็มเลยค่ะหกโมงกว่าหกโมงครึ่ง หมอกเต็มเลย หมอกเต็มเลยค่ะหมอกเต็มเลย หมอกเต็มเลยมองไม่เห็นทางเลย วันนี้วันที่สิบนะคะ ที่หมู่บ้าน Khemjira นะคะหมอกเต็มเลย มองไม่เห็นเลยค่ะ ค่อยๆไปมองไม่เห็นทางแยก Khemjira จะแยกข้างหน้า ค่อยๆไป พอค่อยๆไปเอ่อทางมันก็จะชัดเจนขึ้นนะคะ แต่ถ้ามองไปไกลๆมองไม่เห็นเลยนะคะโอ้โห โอ้โหสิบธันวาหมอกเต็มเลย โอ้โหโอ้โหทุ่งนามองไม่เห็นเลยค่ะ เสียงเสียง Khemjira ก็ ผิดปกตินะคะเพราะว่าแพ้อากาศอากาศเย็นแพ้เมื่อคืนไอทั้งคืน นะคะ โอ้โห หมอกเต็มเลยนะคะเนี่ยอันนี้ในหมู่บ้านอันนี้ Khemjira ขับรอบหมู่บ้านนะคะอันนี้วัดวัดศรีวิไล บ้านหนองสร้างพาลัยนะคะ วัดนี้ Khemjira เคยฝังลูกนิมิตสมัย ห้าหกขวบมั้งเนี่ย ตอนนั้นมีโบสถ์ใหม่ๆเห็นไหมคะทุ่งนานะคะข้างหน้าเป็นทุ่งนาแต่มองไม่เห็นทุ่งนาเลยนะคะ โอ้โห เสียงอาจจะใหญ่ไปนะคะเพราะว่าแพ้อากาศนะคะเมื่อคืนไอทั้งคืนแล้วตอนนี้ก็เจ็บคออยู่ ข้างนี้ที่เห็นรั้วนี่เป็นโรงเรียนแล้วมองไม่เห็นตัวอาคารเลยนะคะเพื่อนๆมองไม่เห็นตัวอาคารเลยนะคะข้างในนี่เป็นโรงเรียนบ้านหนองสร้างไพรเป็นโรงเรียนที่ Khemjira เรียนตั้งแต่สมัยเป็นเด็กจบป หก ที่นี่นะคะ แล้วพ่อก็เคยสอนที่นี่นะคะแต่ว่าพ่อไม่เคยสอน Khemjira นะคะ อ่าเห็นไหมคะนี่ในโรงเรียนมองไม่เห็นอาคารเลยนะคะเห็นไหมคะ เออนี่ชื่อโรงเรียนนะคะโรงเรียนบ้านหนองสร้างไพรนะคะ นี่ นี่เอ้ยมีเด็กมาออกกำลังกายด้วย นี่มองไม่เห็นตัวอาคารเลยนะคะเพื่อนๆ ข้างหน้า Khemjira กำลังจะไปนานะคะ ไปนาไปรดน้ำต้นไม้ <coughs> ไปนาไปรดน้ำต้นไม้นะคะตื่นขึ้นมาปรากฏว่าเฮ้ยหมอกเต็มเลย ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้ดูหน่อยนะคะอันนี้อันนี้ขับออกมารอบนอกหมู่บ้านนะคะถ้าเกิด ในเมืองเขาเรียกว่าบายพาสสายรอบเมืองใช่ไหมคะอันนี้สายรอบหมู่บ้านแล้วสายนี้ก็จะมาบรรจบกับถนนใหญ่ถนนเมนที่ผ่ากลางหมู่บ้านนะคะ อ่าต้องหยุดก่อนหยุดก่อนมีรถมา ค่อยๆขับนะคะเพื่อนเห็นไหมคะถนนทั้งสายมองไม่เห็นเลยนะคะ เราต้องเปิดตารถนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งสายมองไม่เห็นเลยนะคะเห็นคนเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม โอ้โห โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า Khemjira จะได้ชมบรรยากาศหมอก ท่ามกลางสายหมอกจริงๆเพื่อนๆเอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เฮ้ย ดูรอบๆนะคะมองเห็นลางๆดูข้างหน้านี่มองไม่เห็นอะไรเลย Khemjira ค่อยๆขับไปนะคะเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย ในรอบกี่ปีเนี่ยในรอบยี่สิบปี นะคะเนี่ยปกติแล้วหน้าหนาวมันไม่ได้หนาวนานแล้วก็หนาวยาวขนาดนี้ปกติเนี่ย ที่ผ่านมานะคะ เดือนพฤศจิกาเนี่ยยังไม่หนาวเลยนะคะแต่ปีนี้ Khemjira กลับมาอยู่บ้านนะคะเดือนพฤศจิกาหนาวตั้งแต่ต้นเดือนไปปลายเดือนตุลาเนี่ยก็เริ่มหนาวแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วปีนี้นะคะมันมีหมอกตกตั้งแต่เดือน เดือนเจ็ดเดือนแปดแล้วนะคะซึ่งปกติเนี่ยเดือนเจ็ดเดือนแปดเนี่ยจะเป็นฝนตกนะคะฝนจะตก จะเป็นหน้าฝนนะคะ แต่ว่ามันมีหมอกเริ่มมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้โหนี่ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันนี้เคย ที่บ้าน Khemjira ทำนะคะแต่ตอนนี้ให้คนอื่นเช่าไปแล้ว นะคะให้ปั๊มพีทีเช่าไปแล้วนะคะ เข็มนี่คือนี่คือข้างหน้านี่เป็นนา Khemjira แต่มองไม่เห็นเลยนะคะเพื่อนๆมองไม่เห็นเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดแล้ว Khemjira ก็จะเลี้ยวลง ทางเข้านาตัวเองนะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นแต่ควันไฟเอ้ยควันรถ <laughs> เพื่อนๆข้างหน้านี้มีซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วยนะคะเพื่อนๆข้างหน้าทางเห็นไหมซอยที่จะเข้านา Khemjira นะคะ ซอยเนี่ยที่จะเข้านา Khemjira นะคะ ตรงข้ามเนี่ยจะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพื่อนๆ อ่าเข้ามา ทางเข้านาแล้วนะคะเพื่อนๆหมอกก็เริ่มจางแล้วนะอุ๊ยอุ๊ยตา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 ย Khemjira ลืมไปว่าถนนนี้มันเป็นถนน เอ่อดินนะคะดินแดงแล้วมันจะมีหลุมมีบ่อหน่อยเพราะว่าอ่าช่วงหน้าฝนนี้ก็จะเป็นโคลนเลยนะคะ Khemjira ลงมาไม่ได้นะรถเก๋งเนี่ยแต่เนี่ยอ่าหน้าหนาวเนี่ยก็อ่ามันมันแห้งแล้วเนาะก็ลงมาได้แต่ว่าเราต้องระมัดระวังหลุมลืมตัวไปเมื่อกี้ โอ้โหเพื่อนๆดูสิคะ โอ้โหโอ้โห เพื่อนๆเอ้ยเพิ่งเคยเจอนะคะน่าจะเป็นในรอบยี่สิบปีหรือเปล่าที่หมอกมันปกคลุมหนาแน่นขนาดนี้นะคะปกติเนี่ยหมอกมันจะบาง นะคะอันนี้มันหนาแบบประชิดตัวเราเลยประมาณเนี้ยแล้วภาคเหนือจะขนาดไหนคะเพื่อนๆที่สำคัญภาคใต้อ่ะ อ่ามีฝนตกน้ำท่วมนะคะถ้าเกิดอ่าภาคอีสานหน้าหนาวเป็นแบบนี้นะคะ อ่า คือ Khemjira เราบอกว่า มันมันปกติเนี่ยทุกปีมันจะยาวอ่าหน้าหนาวเนี่ยมันจะช้า จะช้าหมายถึงว่าเวลามันหนาวเนี่ยมันจะมาหนาวกระจุกอยู่ที่ช่วงเดือนธันวามกราในช่วงสองสัปดาห์สามสัปดาห์แค่นั้นนะคะเพื่อนๆแต่ปีนี้ปรากฏว่ามันหนาวตั้งแต่ปลายปลายเดือนมันเริ่มเย็นนะคะไปปลายเดือนตุลามาแล้วแล้วพฤศจิกาน่ะต้นเดือนอ่ะมันก็หนาวแล้วค่ะเพื่อนๆอ่า แล้ววันนี้พีคสุดก็คือ อ่าหมอกเยอะมาก แล้วที่อย่างอย่างที่ Khemjira เล่าให้ฟังหมอกมันลงตั้งแต่เดือนเจ็ดเดือนแปดแล้วค่ะเพื่อนๆ Khemjira มานาเนี่ย กลัวมันจะแรงมากๆช่วงที่ฝนช่วงนั้นเป็นช่วงฝนแต่กลัวฝนแรงเพราะว่าข้าวมันกำลังเริ่มสวยนะคะแต่ปรากฏว่านะคะมันตกไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆมันก็ตกของมันไปเรื่อยๆ ก็รอดมาได้ก็คือข้าวก็ได้กินตาม ตามแล้วก็ได้เยอะด้วยนะคะ เนื่องจากว่านา Khemjira เนี่ยเป็นนาเป็นนาที่แบบว่าอยู่หลุบอยู่ต่ำภาษาอีสานเรียกว่าหลุบเนาะ คือมันอยู่ต่ำ มันนามันนาต่ำอ่ะอย่างถ้าภาษาไอชาวบ้านก็นาหลุบ นาต่ำถ้าถ้าเป็นนาเอ่อที่ไม่ต่ำเขาเรียกว่านาโนนนาเนินนาโนนประมาณนี้แต่ปรากฏว่าภู ภูมินาของ Khemjira น่ะ ภูอะไรนะเอ่ออะไรนะ พื้นที่นาของ Khemjira โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ต่ำมากๆเพราะฉะนั้นเวลาหน้าฝนมาเนี่ย เวลาหน้าฝนเนี่ยน้ำจะเยอะมากแล้วก็เวลามันแล้งเนี่ยน้ำก็จะพอดีประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าหน้าแล้งอ่ะนาโนนอ่ะ น้ำก็จะแห้งหน่อยประมาณเนี้ย <coughs> โอ้ย นี่ถึงทางเข้านาแล้วนะคะ Khemjira จะไม่ขับรถเข้าไปจะขับไว้ <coughs> จะขับไว้ตรง อ่า ปากปากทางนะคะจริงๆขับเข้าไปได้แต่ไม่อยากขับเข้าไปนะคะก็จะ เอาไว้ตรงปากปากทาง โอ้โหสุดยอดเลยตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้น เห็นไหมคะนี่มันจางแล้วเฮ้ยจางเร็วมากเลยนะคะเมื่อกี้ยังหนาแน่นอยู่เลยนี่จางเร็วมาก แค่ไม่กี่แค่ไม่กี่นาทีดีนะที่ Khemjira ถ่ายทันน่ะ ถ่ายเจออ่ะไม่ใช่ไม่ใช่นะถ่ายนั่นน่ะแบบถ่ายถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทันน่ะ โอ้โหสุดยอดเลย ตื่นเต้นตื่นเต้น คือสมัยเด็กอ่ะเจอเจอนะคะสมัยเด็กเพราะสมัยสมัยเด็ก อ่ามันมันยังแบบฝนมันยังตกต้องตามฤดูหน้าหนาวก็คือหน้าหนาวหน้าฝนก็คือหน้าฝน หน้าร้อนก็คือหน้าร้อนนะคะสมัยที่ Khemjira เป็นเด็กอ่ะ แต่ช่วงหลังมาเนาะ หน้าหนาวเนี่ยหนาวแค่สัปดาห์เดียวบางปีนะคะจะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ บางปีก็หนาว สองสาม สัปดาห์ มันจะเป็นแบบนั้น ปกติเนี่ยสมัย Khemjira เป็นเด็กอะหน้าหนาวมันก็จะหนาวสี่เดือนเต็มเลยนะคะ สมัยเป็นเด็กอะ พฤศจิกามกราอ่ะพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเงี้ยค่ะ คือมันหนาวเต็มเดือนเลยนะคะ สมัย Khemjira เป็นเด็กอะ แล้วหน้าหน้าร้อนมันก็เต็มเดือนหมายหมายถึงเต็มฤดูนะคะ ก็คืออย่างหน้าร้อนเนี่ย มีนาเมษาพฤษภามิ มีนา เมษาพฤษภาเนี่ยค่ะ มัน